ดีน้องสาว
จ๊ะเอ
<laughs> เธอมาทำอะไรจ๊ะ
มาดูบรรยากาศที่ริมโขง
ไปครับเพิ่นมาจากโรงเรียนพี่น้องครับมาแล้วก็เพิ่นเนี่ยเพิ่นอยู่ในรถเพิ่นนะ เออ ไปครับเพิ่นมาจากโรงเรียนแล้วก็พากันมานั่ง เล่นริมโขงก่อนที่กลับบ้านพี่น้องครับ
ขากลับพอดี
หากลับพอดี กลับมาเล่นนี่ละ ริมโขงมันกำลังเปิดไฟใส่งามมันวะ บรรยากาศโคตรดี ก็สิมาหมองหนีมันส่วนโตพี่น้องมันบ่คนหลายถ้าไปผู้เนี่ยบ่ไฟแก่งๆทางพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นทางพุ่นน่ะ แต่ข้างหลังน้องม่นนั้นเป็นหม่องเขาเจ้าขายอยู่ขายของอยู่ของกินน่ะนะมันสิ
พ่อใหญ่เพชร
ครับ
ต่อไปนี่นะ คอยสิบ่ได้กินเด้ออเมซอน
เป็นหยังอีกครับเนี่ย
ข้อยบ่มีเงิน
เออ
เพราะว่าถ้ากินคู่มือเขาหาว่าเฮามีเงิน
เออ
ข้อยก็เลยสิบ่กินต่อไปนี่
เออ
เพราะว่าข้อยบ่มีเงิน
เออ
เข้าใจบ่
เข้าใจ
คนกินอเมซอนต้องคนมีเงิน
ได้
คนบ่มีเงินห้ามกิน
เพื่อนแล้ว
เพราะว่าเขาเว้าใส่ข่อยเด้ข่อยก็สิบ่กินข่อยกินโออิชิแบบนี้
เออ เออ
15 บาทลดต้นทุนว่าซั่น
อืม
แต่ว่า ผู้ใดมีเงินซื้อเลยเด้อพี่น้องอเมซอนอร่อย
อืม
ใจกลมกล่อม ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อสตาร์บัคกินโลด
อืม
รวยๆซื้อกินสตาร์บัคเอา ข่อยเถอะบ่ได้กินแล้ว อันนี้ฮะต้นยางอันนี้เพชร
ไหน ต้องถาม
เดี๋ยวนะไม้มันคุ้นๆว่ะ
ต้นกุ้มบ่
บ่ต้นหมากอีหยัง หมากอะนะหมากแบนๆแปะๆน่ะ
จักเด้อพี่น้อง
หมากคมๆมาจักบ่แต่กับลาบงัวตลอดนะยังบ่ฮู้จักหมากลิ้นฟ้า
แต่พี่น้อง
มัน
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่เนาะมันคือสิมาอุ้มหลายอุ้มแท้
ต้นหมากลิ้นฟ้า แม่นบ่ว่าหรือบ่แม่น
ท่านพี่น้องฮู้ก็บอกกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยให้เบิ่ง
แต่มาใบมันคือ
ริมโขงเห็นบ่ ต้นยังบุญ บรรยากาศ
ไปลาวมาแล้วเมื่อวาน
เออ
คนละมาหน้าปิดเทอมคนละจังไปอยู่ลาว
อืม ลูกปิดเทอมก่อนเนาะ
พ่อใหญ่เพชร ช่วงปิดเทอมมันพ่อใหญ่เพชรจะอยู่มุกไปไปมามาข่อยยังสิไปอยู่ลาว ข่อยไปแซวเพื่อน อยู่เดือนหนึ่งเลย
เอากับพูดแล้วลูกเปิดเทอมกับเดือนกว่าหมดแล้ว เดือนหนึ่งหมดแล้ว ช่วงมันปิดเทอม
ไอ้เป็นห้างหยังนะห้างเพิ่ง
แต่ว่าเทอมสองมันน่ะ3 เดือนพอได้บัด กัน
เขาบ่มีปิดเทอมดอกแล้วแต่จะเรียน ความหมายช่วงปิดเทอมข่อยว่า
อ่า อืม บ่แบบว่าคันผู้ใดอยากปิดก็ปิดเทอมน่ะ
ช่วงปิดเทอมอยากไปก็ไป
ผู้ใดอยากเรียน ผู้ใดอยากเรียนพิเศษก็เรียน
อยากมาก็มาบ่อยากมากับ ไปบ่เป็นหยัง
อืม
นี่นางอารมณ์พบำไหนมึงเอาลูกมึงไปอัน ฝึกสมาธิหรือยังวะสัน
อืม
กูให้มึงมาฝึกให้มาแน่กูสิจ้างมึงละ100มาฝึกให้ลูกกูแน่
อืม
ก่อนที่มึงจะมาว่าให้ครอบครัวคนน่ะมึงน่ะไปฝึกสมองมึงน่ะให้ดีซะก่อนเข้าใจบ่กูบอกนะ หาเว่าจะคนอื่นเขา
เมื่อวานนี้เดี๋ยวข้อยสิเว้าให้ฟังแม่ เมื่อวานนี้ที่เฮาเฮ็ดอันฆ่าเป็ดกินกันน่ะที่เฮากินเป็ดน่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งมาเว้าใส่ผัวเจ้าแต่ข้อยจะให้เมียข้อยตอบเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าข้อยน่ะ เขา ให้เอาเว้าอีสานนะเนาะเขาเอาถ่านให้ใส่สอบน่ะ มึงนั่งจุ้ยอยู่บักบ่มีประโยชน์บักขี้คร้านหลวง เออมึงคือบ่ไปเฮ็ดนำเขา
เฮ็ดหยัง
มึงคือนั่งเบิ่งซื่อๆว่าซั่น
ทำไมต้องเฮ็ด
เขาบ่เข้าใจว่า อันนั้นมันเป็นงานของอันลุงเบิ้ลแล้ว <laughs> จ้างลิลลี่กับปลาร้าใส่ให้เด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ ซอยอย่างอื่นน่ะเขาบ่ยากกันดอกมันเป็นงานแบบว่า ลิลลี่เฮ็ดกับปลาร้าน่ะได้เงินเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ให้ข้อยยุ่งนำงานเพิ่นดอกพี่น้อง เพิ่นเคียงหูเคียงตาเพิ่นย้านว่า เพิ่นให้ต้องให้มันพอดีกันเลยเด้น่ะ เจ้าเห็นนี่บ่คอมเมนต์นี่นะ
เห็น ก็ให้มันอะไรมาเฮ็ดมันอยากยากน้ำลายอะไรบอกมันแล้วมึงก็มาเฮ็ดแล้วมึงสิเว้าเฮ็ดหยังมึงก็มาซอยกูแน่
เออ
มาซอยเลย
เออ
มาให้ทานให้หยังน่ะ
ให้เพิ่นไปให้ซอยเองเนาะ
ซอยโลด
เนี่ยมึงดอกอันนี้จะจำได้ว่าสมัยเฮาเรียนได้กี่เฮาไหว้ครูเฮาใส่อันนี้แหละ
ดอกหักเลยนะไหว
ดอกรักเออก็จะใส่ดอกนี้แล้วไหว้คุณครูตะกี้ หาเก็บดอกอันนี้นะ
มันเป็นดอกไม่ดีนะ
มีอะไรด้วยมะเนี่ย แม่งหยังนี่พี่น้อง
เขาห้ามปลูกในบ้าน
คือแมงแข้งอะพี่น้องมันแมงหยังบุนี่ หลายเลยพุ่นน่ะ มุมนี่สวย เห็นสะพานเห็นอันนี้ น้ำมนต์เห็นแล้วก็ได้คิดฮอดลาวแล้วเนาะคิดฮอดบ้าน
โอ้ไปมาแล้วสิขึ้นฮอดแค่กระโดด ขึ้นฮอดก็เมื่อแล้วล่ะ
ปวดดาว
ใส่เงินแค่50 บาทจะขามได้แล้ว MC ถามอยู่น้องมนต์ใส่เงินหลายปานใด นี่หยัง
อะไร
ไม่หยัง
เอากันว่าแม่งอันนี้มันหลายก็ยังบอกแล้วมันมากินนี่เห็นบอกอ๋อนี่ยังหลายคักกว่านี่ พี่น้อง ต้องเปิดแฟลชมันยังเห็นเห็นบ่ มันมาหุ่มมันสร้างรังมันบ่พี่น้อง ผู้ใดรู้บอกเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ หลายนะ มันมาเอาดอกรักเป็นบ้านมัน
ดอกบัวนะ
ออกกำลังกาย มาออกกำลังกาย
น้ำหนักเกินเนาะ
จังไดจังบ่เข้าใจจังมาว่าอั่นข่อยบ่ซอยลุงเบิ้ลมาซั่นพี่น้องเอ้ย มันแม่นบ่ซอย
ครอบครัวฉันน่ะบ่ได้ยุ่งนำกันดอก ใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่เฮ็ดก็แล้วแต่ บ่แม่นก็บ่แม่นว่า <coughs> ตีเห็นป้าเห็นลุงเฮ็ดแล้วตีส่วนเอาหน้าเอาตา ย่านคนบ่ว่าดีหูขี้กูนี่
<coughs> ข่อยไปส่วนแล้วเขาก็บ่ให้ส่วนดอก เขาเชียงหูเชียงตา
กูบ่ต้องย้านดอกว่ากูสิเอารัดเอาเปรียบน้องนุ่งเอื้อยอ้ายนะ ไปกูมีแต่กู
หลังจากอันคุยกันอยู่หม่องหนึ่งแล้ว สาวมนมาพาก็ไปหาเก็บยอดกฐินแนวว่าซั่น ข่อยคิดพ้อหม่องนี้แล้ว พาเพิ่นมา เอา
ว่าผักขี้เหล็กก็มี
นั่น เบิ่งพี่น้อง แต่ว่ามันมืดแล้วพี่น้องเด้อ อาจสิบ่ค่อยเห็นคัก แต่ว่ามันสิไปกินกับป่นปลาไหลมาเลี้ยง
เหี้ย
ฮะ
ป่นปลาไหล
เอา ก็เฮ็ดแนวยูทูบเบอร์ก็ต้องหาคอนเทนต์ที่คนบ่ซ้ำไผล่ะเนาะ
กินมันก็เจ้า
ป่นปลาไหล ต้มขิงคากไปจั่งซั่นตั๊ว เอา ก็เฮ็ดแบบนั้นแหล้วยูทูบเบอร์
ต้มขิง
ยูทูบเบอร์สายลุยคือบ่าวเพชรเนี่ย
เลย
ป่นปลาไหล ต้มคางคก ทอดขี้เข็บมันตั๊ว ขี้เข็บทอดเนี่ยยังว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่เด้ ประเทศนอกเขาเจ้านอกแข็งมาเลยเป็นสี่เหลี่ยมเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เห็นบ่ เขาเจ้าเอามาทอดกินนะ เขาเจ้าว่าแซ่บกว่าขี้โปมอีก ตัวงามเนาะ ซุมื้อนี้เลี้ยงแต่แล้วแต่ผู้ใดสิหาคอนเทนต์แบบใดอะเนาะพี่น้อง ขอแต่ว่า
เห็นบ่หม่องเขาเจ้าเลี้ยงกระชัง
เออ ให้พี่น้องเบิ่งนำ กระชังปลานะพี่น้องนะ เนี่ยปลานิลที่บ่าวเพชรว่ามันสดๆนะ เดี๋ยวก่อนเด้อแม่ ขอไปเอากระจกค่อยขึ้นก่อน ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก
บ่อัน ขอยย้านมันเข้าระบบไฟข่อยนะ ประตูข่อย เออ เอา เก็บเอาแม่ เอา อึ่งนี่ข้อยก็ต้มดูหลาย ข้อยอยากเอามาปิ้ง เอามาจี่กินอยู่ มันสิแซ่บบ่เนาะ
แซ่บบ่ปิ้ง
เออ อยากกินปิ้งอึ่งกับ ปิ้งอึ่งตำบักหุ่งนี่คือสิเข้ากันเขาว่า
ลองยอดผักขี้เหล็ก
เออ บ่ต้องเก็บมันดอก เฮาบ่ได้กินผักขี้เหล็กมื้อนี้ ปาดมุ่น เป็นหมากเป็นฟักมันก็มีเอาเด้ เอาบ่นี่แบบผักเกษตรเป็นฟักมันเลย สองอุ้มบักใหญ่เลย
คืออะไร เป็นฟักบ่
แบบเป็นหน่วยแล้วอะนะ แล้วก่อนสิเอิ้นจั่งใด ผักกระเสียเขาเอิ้นฟักบ่ หรือเอิ้นนั่นจั่งใดล่ะ
หมาก
หมากเลยบ่
หมากกระถิน
ให้หมากกระถินเป็นหมากแล้วนี่ มาเอานี่นะ
ไหนอ่อนหรือแก่
ก็พอดีกินเลย
ไหนเจ้าคือเห็น
นั่นนี่ข้อยเห็นนะ เห็นบ่นั่น มันพอดีพี่น้องเลย อันนี้
มันดอกแก่แล้ว มีแค่นั้น นี่พอแล้วนี่
เอ้ย เดี๋ยวโปรไฟล์ก่อน อุ้ย งามแต่ว่า
ยอดกระถิน ยอดกระถิน
ผู้สาวงามๆ เฮ็ดนิ่งๆ